สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี อิหล่าบ้านนา ชาแนล ครับ มื้อนี้มาซองมือเห็ดครับ ฝนตกบ่ได้กรีดยางครับ น้องเห็ดไข่เฒ่าครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะช่วงเช้านี้จ้ะพี่น้อง มาแต่เช้าเลยค่ะ มามาส่องเบิ่งเห็ดค่ะ ว้ายนี่ค่ะเพิ่นพ้ออั่น
เห็ดเฒ่าครับ
เห็ดบานอยู่ค่ะ
โอ้ยสองดอกพี่ โอ้ยครับพี่พี่
ว้ายคุณค่ะคุณ
พี่
ว้ายดอกนั้นพอดีเลย
โอ้แบบงามกัน เอ้ามีเห็ดอยู่ตัวนี้
อืมวันสิบ่มีเห็ดเนาะ ฝนตกค่ะก็เลยมาส่องเบิ่ง
โอ้ขาขาดปด โอ้เห็ดไข่ไงครับ
โอ้ ขา ขาเห็ดแหม พุ่นน่ะ
ครับสองดอก
อืมถือกิน
โอ้คืออยู่ในน่ะ
คือเป็นตาอันมุนแท้
บ่หมุนบ่หมุน
ดอกแข็งอยู่บ่
โอ้แข็งดีอยู่
อื
ครับ
มดอกเห็ดแหม หอมอยู่บ่เห็ดป่านี่นะ
หอมแห้งหอมปาน
ว้า ดอกงามคัก มาส่องเบิ่งเห็ดไข่จ้า อั่นฝนตก อั่นดินซุ่มเนาะจ้ะ เราก็เลยมาส่องเบิ่ง
ครับ เห็ดไข่ครับสามดอก้
โอ สามดอกพ่อแก้วค่ะ
ได้ละอีกหมู่มันนี่ รถเกียบทม ไปลุ้นกันครับ ยังอีกปะ ไม้เสลี โอ้ครับดอกนึง
อืม
สองดอก
ดอกน้อยมันตัวนั้น
นั่นดอกน้อยมัน
โอ้ย พุ่น ว้ายมีดอกน้อยพร้อม
ดอกนี้ปกไว้
มีดอกน้อยพร้อม บ่บานเปิงเครื่องอยู่แล้วนี่ติ
ด้วยตองยินหาที่
ว้ายมีเห็ด อันนี้คืออั่นป่าเก่ามันเนาะค่ะเพิ่นเคยเกิด
ต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์หาค่ะ เพราะว่าใบตองมันหนา
ข้างคุณนั่นเกิด
ก็มามาเบิ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งอั่น หม้องเพิ่นเคยเกิดค่ะ เป็นป่าเก่า มาส่องเบิ่งก็มีอีหลีค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็เก็บไปแหน่แล้วค่ะ รอยเคลียร์พู้นแปลนเบิดเลย
หมู่บ้านหมู่บ้านถามว่าเจ้าว่าคุณเก็บเห็ดละโงกขาว
อืม เห็ดระโงกขาวก็ออกแล้วติ
นี่เกิดไม่ต้อง มันไปใส่ไว้ต่อ ใส่อะไรไปต่อ
อันนี้มันอั่นเกิดนำข้าง
นี่เอา
นำขอกป่าเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเห็ดอันหลายๆทางเนาะค่ะเพิ่นก็ออกแหน่แล้วจ้า เดี๋ยวอันทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเดี๋ยวทางบ้านเฮาก็ รอจักหน่อยค่ะเพราะว่าฝนมารอบใหม่เนาะค่ะ ฝนมารอบใหม่เฮาดินเฮาก็ซุ่ม ก็คาดว่าอีกบ่หลายมื้อค่ะเห็ดก็จะออกเนาะค่ะ
รอบใหม่เฮ็ดดอกใหญ่
<laughs> บ่ได้เอากระตามานำค่ะมื้อนี้ ก็เลยต้องเฮ็ดกระตาเทียมค่ะ <laughs> เฮ็ดตองค่ะ นี่ค่ะดอกเห็ด พ้ออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
พออยู่แล้วครับ
เสร็จล่ะ ว้ายขี้ดินถมติเอ้าคือทางนี้คือบ่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกเบิดนะ โอ้แตก เคียแตกความ
ว้าย คุณค่ะ
ครับ
โอ
อันนี้มัน้
ป๊าดดอกเห็ด
ดอกบักใหญ่
วู้
เฮ็ดดอกใหญ่ครับ
คุณน่ะ
นี่ต่อกัน
วู้ดอกใหญ่คักคุณน่ะ
เฮ็ดไข่ใหญ่
อู้ คุณน่ะอู
ครับมันอ้ยู่ครับ มื้อนี้มาลุ้นมาลุ้นครับ
เอ้าเอ้า พุ่น <laughs>
มื้อนี้ว่าสิได้แก้วใหญ่บ่
โอ้คุณค่ะ
เห็ดไข่ใหญ่เห็ดไข่ใหญ่
อันนี้ห้องกาอันเขามาเบิ่งค่ะห้องก็จอดรถ บ่ทันน่ะเข้าไปส่องเบิ่งในป่าเลยค่ะ
โอ้ที่ดินถมเบิด
พิษตาอัน ดินถมเนาะ
เพิ่นว่าเกียดทางไหมครับหมู่บ้าน
โอ้ยดินถมอันเห็ด ดินถมเห็ดเบิดเลยเนาะ
เห็ดไข่ใหญ่ว่าแม่นเห็ดไผ่ใหญ่เด้อครับ
<laughs> โอ้ยดินถม โอ้ แต่เสียดายแท้เนาะ
เกียดเกียดเข้าไปเด้อ
ถมเห็ดเบิดแล้วนี่ อื้อหอมคัก นี่แหละค่ะ แล้วก็มันก็มาจอดรถค่ะก็ได้แล้วค่ะได้แก้วใหญ่เลยค่ะนี่
คนมันเห็ด
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งอีกเนาะจ้าว่าเราจะพ้อเห็ดอีกบ่เนาะค่ะ อันนี้มันเป็นป่าเห็ดรวมค่ะแต่ว่าตอนนี้เนาะจ้ะเห็ดไข่มันออกก่อนหมู่ ผู้เพิ่นเข้ามาส่องเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เขาเจ้าได้เห็ดละโงกอยู่ค่ะ มาบ่ทันเขาเจ้า
ต้น เบิ่งต้นแล้วมันเปลี่ยน หอมครับแถวนี้
หอมเห็ดห่วยๆอยู่ค่ะ
มันเห็นมันเห็นเห็ดปวก
เอา เอาเห็นเห็ดปวก
เห็ดปวกน้องฝน
ว้ายพุ่นน่ะสองดอกพุ่น ดอกอันจูมกับดอกใหญ่เนาะ
เห็ดปวกขดำ
นี่ค่ะ อืม
ครับหอมพอเกี่ยวเหรอครับ หอมเห็ดไข่ห่วยๆสิวะ
เออถือกินเห็ดไข่เนาะ สิบานอยู่ไสเนาะเห็ดไข่เนาะ
หาช่วยกันครับหาช่วยกัน
ส่องไปส่องมาหมกกุกอยู่เด้เนาะ <laughs> แต่เก่ากินแห้งแบบนี้เนาะแต่มันจะเป็นดอกบานนี่แต่เก่า
ดอกใหญ่
แม่นดอกบานดอกใหญ่ กินหอมหอม
เป็น บอกแล้วมันยังขึ้น โอ้พ่อสองดอก
เห็ดบ่
สองดอก
เฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นพ้อแล้วค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ เคลียร์พ้อบ่
เดี๋ยวก่อน
เออ
นี่ดอกนี่
นั่นน่ะ
เห็ดไข่บ่ดอกงาม
ว้าย ว้าย ห้องก็อัน ห้องก็ดอกอันออกตัวนี้ น่ะมันดอกน้อยๆอยู่นี่
อืม
ว้าย
นี่เลยนี่
โอ้เพิ่นดอกนึง อืม
เห็ดไข่ อู้หอม นี่ ดีแก้วใหญ่แล้วพี่น้อง
น่าได้แก้วใหญ่แล้วพุ่น
แก้วใหญ่แล้วครับ
โอ้แบบหอมเลยค่ะ กลิ่นหอมห่วยๆเลย
ไปทางไหนเศร้าไป ดี กลับเมื่อก่อน ไปหาชวนนั่นน้าเตี๋ยวไป
<laughs> ไปหา
ขึ้นผู้ร่องดู
ไปหาส่องปลาเนาะค่ะ
มันขึ้นผู้ร่องมึงห้ามร้อยเสือ
อืมดอก
คือหอมแต่ก่อน
ดอกอิหยังเนาะ
หวานตุโมก
อันนี้บ่หวานตุบนะ มา
หวานตุโมก กินกับอันแกงหน่อไม้
อืมอันนี้เนาะค่ะอันสำหรับเช้านี้เนาะค่ะกะ
ดีครับ
มาส่องเบิ่งซื่อค่ะบ่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บเนาะค่ะมาส่องเบิ่งอยู่ใกล้อันใกล้ๆกับป่ายางค่ะ
มันอยู่ครับ ถือว่ามันรอบเช้า ครับ เห็ดไข่ไง อู้หอม
<laughs> มื้อนี้ค่ะก็มาอันเชิบเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะจักอันน้อยค่ะก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะหมานได้แก้วอันนี้ก็ จะเอาไปกี้แก้วช่วงเช้านี่ล่ะค่ะจั่งใดก็ อันนี้ ฝากทุกๆท่านเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนา ชาแนล ในเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณเนาะค่ะ ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาค่ะ จังใดก็รอชมรอติดตามกันคลิปต่อไปพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าเฮา
ว่าสิไปเก็บเห็ดหยัง
แม่นเฮาจะไปเก็บเห็ดหยังเพราะว่าช่วงนี้เห็ดเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะสำหรับท้ายคลิปนี้จ้าก็จะลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยุงกัดครับ ยุงหลาย
<laughs>